ก็เศรษฐกิจปัจจุบันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มีผลกระทบในทางด้านการลงทุนในปัจจุบันมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันนักลงทุนก็หาการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยลงนะครับ มีความปลอดภัยมากขึ้น เราก็พยายามที่จะตอบโจทย์นักลงทุนโดยการที่หาทรัพย์สินหลาย ๆ ประเภทนะครับ เข้ามารวมกัน แล้วก็กระจายความเสี่ยงในการลงทุนให้กับนักลงทุนมากขึ้น KTBSTMR เนี่ยเราพยายามที่จะกระจายความเสี่ยงให้กับนักลงทุน เราก็ได้พยายามหาหลาย ๆ อสังหาริมทรัพย์ที่มารวมตัวด้วยกันนะครับ ห้าที่ด้วยกันก็มี tenant ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็คือจะมี tenant ที่เป็น Industrial เล็กกลางใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี tenant ที่เป็น Office แล้วก็ Retail Space คือการกระจายความเสี่ยงของ KTBSTMR เนี่ยนะครับ มี สอง รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ด้วยทำเลของมันนะครับ ทำเลของมันเนี่ยอยู่ใน location ที่มันเหมาะสมในการที่จะตอบโจทย์ของมันเองนะครับ อย่างตัวที่มันเป็น Industrial เนี่ยมันก็อยู่ในโซนที่มันควรจะเป็น Industrial นะครับ ตรง เอส ซี บางปะอินเนี่ยนะครับ มันเหมาะสำหรับเป็น hub ของ Logistics โซนนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่ทางลูกค้าเองเนี่ยเป็นคน pinpoint ว่าอยากจะได้ area นี้นะครับ แล้วก็เป็นการ build to suit ให้กับลูกค้าตั้งแต่แรกนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพอมันมีมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเปิดเนี่ยก็น่าจะทำให้การเดินทางเนี่ยอาจจะสะดวกขึ้น ส่วนโซนที่เป็น เอส ที บางบ่อ ถ้าจะเป็นศูนย์กลางของโซนที่มันเป็น โลจิสติกส์โซนนั้นนะครับ แล้วก็มีอุตสาหกรรมอยู่หลายแห่งอยู่ในโซนเดียวกัน ก็เป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือตัว Rich Asset ก็จะเป็นไซส์เล็กถึงกลางนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยก็จะติดว่าเออเจ้าของก็ดูแลโปรเจกต์ให้เขาได้อย่างดี แล้วก็ดูแลในทางด้านการประสานงานอะไรต่างๆนานากับทางอบตทางอะไรอย่างเงี้ยได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เขาก็รู้สึก happy ในการที่จะอยู่ สาม โซนนี้ครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือจะเป็นโซนที่มันอยู่ใจกลางเมืองนะครับ ที่อยู่ตรง บี ที เอส พระโขนงก็มีอยู่ สอง site site แรกก็จะเป็น Summer Hub ซึ่งเป็นโซนออฟฟิศแล้วก็ Summer Hill ที่จะเป็น Community Mall ครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับตัวที่เป็นออฟฟิศแล้วก็ Retail การกระจายความเสี่ยงอีกอันหนึ่งก็คือตัว Tenant ตัวผู้เช่าเนี่ยทั้ง ห้า แห่งเนี่ยก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับตัวของ Rich Asset เนี่ยมันเป็นตัว เอส เอ็ม อี นะครับ พันถึงสองพัน ตารางเมตร การใช้งานก็จะแตกต่างจากตัวที่ขยับขึ้นมานะครับเป็น เอส ที บางบ่อที่อยู่ประมาณสัก สองพัน ถึง หกพัน ตารางเมตรนะครับ ส่วนตัวที่เป็น long term lease ของ แอล เอฟ Logistics ที่บางปะอินเนี่ย เอส ที บางปะอินก็จะเป็นตัวที่ประมาณสัก สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ซึ่งตรงนี้มันมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วตัว พระโขนงเนี่ยสอง site เนี่ยก็เป็น site ที่เป็น prime location นะครับ ลงมาประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ก้าว บี ที เอส พระโขนงก็จะเจอ site นี้เลย หลักๆเลยเนี่ยเราเป็นกองที่เรามี collateral ที่เป็น freehold นะครับเข้ามาเสริมด้วย กองเราถึงแม้จะเป็นสิทธิการเช่าระยะยาว สามสิบ ปีก็ตามนะครับ แต่เรามีหลักทรัพย์ แล้วก็มีอสังหาที่เป็น freehold เนี่ยเข้ามา เข้ามาเป็น collateral อีกเพิ่มเติมนะครับ คือในกรณีที่มี เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ เราก็อาจจะใช้ตรงนี้เนี่ย เป็นการการันตีให้กับทางนักลงทุนนะครับ ว่าเขาจะได้ตัวเม็ดเงินที่ ที่เขาใส่มาตั้งแต่แรกเนี่ยครบกลับไปครบถ้วนนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือมันเป็นกองที่ diversify ตัวมันเองนะครับ ที่เราเข้ามาที่เป็นอสังหาห้าแห่งเนี่ยก็จะมีมูลค่าใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยประมาณ ห้าถึงหกร้อย ล้าน ก็ตัวมันเองก็ diversify ตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้ค่อนข้างสูง ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูว่าตัว community mall กับตัว office เนี่ยอาจจะมีประเด็นหรือเปล่าในทางด้านโควิด ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบเยอะกับทาง Summer Hill กับ Summer Hub ของเรานะครับ เราก็คิดว่าในอนาคตพอโควิดเนี่ยหายเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่จะกลับมาได้มากขึ้น โดยเฉพาะ location แบบนี้นะครับ ตัว yield ของเราเนี่ยนะครับที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็น yield ที่ค่อนข้างสูงนะครับในสภาพ ของสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ เปรียบเทียบกับกองอื่นๆ ยี่สิบสี่ กองเนี่ยเราก็ถือว่าเป็น yield ที่อันดับต้นๆนะครับของเมืองไทยที่เป็น leasehold นะครับ จริงๆต้องเรียนว่ากองของเราไม่ได้เป็น leasehold อย่างเดียว แต่เนื่องจากเรามีตัว collateral ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์มาเพิ่มเติมเนี่ยมันแทบจะเป็นไฮบริดนะครับกึ่งๆ leasehold และ freehold เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า yield ของเราเนี่ย สูงกว่ากองทั่วไปนะครับในปัจจุบัน แล้วเนื่องจากกอง KTBSTMR เนี่ยนะครับก็เป็นกอง REIT อิสระนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะมีสปอนเซอร์ได้หลายราย ไม่ได้มีเจ้าของเป็นรายใดรายหนึ่ง เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกอสังหาริมทรัพย์ที่เราสามารถที่จะ add เข้ามาเพิ่มเติมในกองนี้ได้โดยอิสระนะครับ เราก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยภายใน ห้า ปีเนี่ยเราก็ยังตั้งเป้าไว้ว่าเราจะขยายไปประมาณ สองหมื่น ล้าน โดยที่อาจจะมีการเพิ่มทุนทุกปีนะครับ ก็มูลค่าการเพิ่มทุนก็จะพยายามเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ตามจังหวะที่เป็นไปได้นะครับ คือตัว KTBSTMR เนี่ยเราได้ศึกษามาเยอะนะครับจากกองต่างประเทศที่เป็นกอง Diversify เราก็คิดว่ามันเหมาะสมสำหรับเมืองไทยนะครับ แล้วก็เป็นกองที่ในเมืองไทยยังไม่มีในรูปแบบนี้ ที่มีการ Diversify ไปหลาย ๆ โครงการหลาย ๆ Asset Type ด้วยกัน เราก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยทางกอง KTBSTMR เนี่ยน่าจะมี potential ที่จะขยายได้เยอะนะครับ